โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พอเมื่อจบครบถ้วนพามก็เล่าปนมมือ คือตำลามาดูตั้งนะโมสามจบก็ครบดีดาดวนนะพอสมควรก็เลยได้ มาใช้ สีที่เด่นนะเสกสามจบครบทุกด้านภาวันก้อยสีสุขวน วานสิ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 นที่พระพร บวรแวนวิเศษอดิเรกเตโช ชัยตุพัมวัง ชัยมังคลังชัยมหามงคลเมื่อนี้ นะแม่นวันนี้วันดีที่ทั้งหาวันเจ้าฟ้าเราแต้มคุณ วันพมมาปุ่นปองราชวันพรแก้วอาสีประการวันวราสารต้นลงอานนะขึ้นสวัสดเลงอยู่ นะวันนี้นะแม่นวันผู้ที่ยันนอฟานเตียนสารกา สาเวยเมืองวันพาบุญ องคุ้มครองภัยโทษสาไตตามธรรมจำนำสัตว์ให้พรนะวันนี้ได้ลือล้นเหลือประมาณเพิ่นจึงได้จากพันผ้าขวานนะมีทั้งมวลมากเมียงผ้าขวนเตียงใบเสียมนะงามเส้นดีมีหลายสารแทนพอปันมานำมีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวานนะบ่ระบวนกวนที งามเมานีจางเมืองแม่นฝ่ายผู้แขนห้อยลายามนะงามสง่าคนมาเห็นแต่แม่นเป็นมงคุลในเป็นผลแพ้สางนะทุลางคุณความดีร่วมกันมากะทำลาบาสี เพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษนะปาโลเหตุแห่งพิธี เกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์สุรพล ทศโยธินในมือนี้ นะขอให้อาจารย์จงอยู่ สุขสวัสดีมีสีใสยาได้เศร้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ เก่งกว่าคนทั้งหลายกิ้งซ้ำใบบางลำเลือนขาแก้วเกิดกลางโหงทางดีพ้นแหล่ไผ่หน่อยอายุค่อยจากสีวัง ขอให้อาจารย์สุรพลทัศโยธินมีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้ฮอดหอยนะร้อยยี่สิบปี เนานา ฝูงหมู่สัตตุมานอย่ามาบังเบียดได้ นะขอให้พาแกนไทยลงมาตาสอง สอลายานลงมาจงแขนลานให้ใหญ่สูงลงมาจงแขนลานให้ใหญ่กว้างนะวันเสียงสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันนี้สีสีมือนี้แม่นมือมันนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามันนะยิ่งกว่าเพื่อเขาหลวงไก่ลานมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันนะยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่า สาวกีลูกสาวพญาแถนนะพญาบุญ อยู่ปากความนะมือนี้แม่นมือสง่าหมอพามว่ามือแข็งวันดีนะวันดีที่อามุตาโชงโตกใบนี้แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วนะทานทั้งหลายตกแต่งแล้วจะให้คอยคุ้นขวัญ ว่ามือนี้แม่นมือสันว่าวันนี้แม่นวันดีคอยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญมีเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวหามและเฒ่าแก่ ทั้งพ่อแม่พร้อมลูกเต้ามวลหมู่เจ้านาลี ทั้งเศรษฐีและช่วยข้าทุกตัวนาหมู่เจ้าเมือง บุญมีเฮืองงามเลิศป่าขืนขี้ก็มาแก้วนะแล้วเอิ้นเฮียกเอาขวาน ว่ามาอยู่ ขวัญเอ่ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นห่างขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ นะสามสิบสองขวัญให้เจ้าแลนมาเอาเก้าสิบสองขวัญให้เจ้าแลนมาโฮมมาสู่สมอยู่ในเนื้อมาสืบเสืออยู่ในคิงมาอยู่ยิ่งเอื้อมไหลมาไต่เต่าสถานทองมาอยู่กว้างสืบสางนะตุ้มไผ่กวางทั้งเผ่าวงศา ว่า มาอยู่ ขวัญเอ่ย
ไปห้องฟังฟังเพลงอยู่ไสก็มาเด้อ
พาขวัญดาดีแต่งแล้วถวายแก่แก้วขวัญมา หาของกินดีถูกยังเครื่องขวดใส่ในผ้ามาลาหอมห่วงเฮานะเชิญขวัญเจ้าเขาเสวย ให้เจ้าสำบายเบยบ้านยิงพร้อมทุกสิ่งสันดานว่ามาอยู่ ขวัญเอ่ย เอิ้นขวัญซอยกันเด้อ ให้เจ้ามานำทางคนทองให้เจ้ามานำปองคนเที่ยวให้เจ้ามากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอพาเมือนจอย จอยจอย จอย นะขวัญเจ้านะให้ตามมา ว่า มาอยู่ ขวัญเอ่ย ขวัญแข็งให้เจ้าอย่างดี ขวัญขาให้เจ้ามาลีลาย ลีลาย นะขวัญเบื้องซ้ายและเบื้องขวาขวัญหัวและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนนะขวัญขาแผ่นกลางไหลละไม่นั่นขวัญหูปล่อยมาสามือนี้วันนี้นะว่ามาอยู่ วันเอ่ยนะฝนตกเจ้ายาได้ดุงไปนาฟ้าห้องเจ้ายาได้ดุงไปไกลก้อนเศร้าไปก็จึงไปนะขี้ไฟบัวก็จึงบัวลูกแต่ป้ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านคันแม่เจ้าขี้ข้านในนอนอยู่ดีมีแห้งขิงแข้งปงเป็นห่างกะหอกปงเป็นเขามากากะเล่าปงหุ่มกวนนะขวนเจ้าก็อย่าได้หนีเหนือขวน ว่า มาอยู่ ขวัญเอ่ย ขานแม่นขวัญเจ้ามาหอดแล้วผิวพรรณเจ้ายาสุได้เหลืองลาให้เจ้าใส่ยิงแก้วแววเหลื่อมว่าดังทอง ให้เจ้าใส่ห้องห้อง ให้เจ้าใส่ห้องห้องคือท้องทางแทงคือดังหินแต่งไว้ให้ใส่เหลื่อมอยู่บ่เศร้า ใหญ่เพียงต่อขวานเจ้ายาได้หาสูงเพียงหลาขวนเจ้ายาได้คนอย่าได้มนเหมียนตองอย่าได้มองเหมือนเทาอย่าได้เศร้าเก่าเสียเสียนะให้เจ้ามีอายุวันโนสุขังพลัง ตาต่อเท่า ถึงเท่าเทียราคาก็พาเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภา